Read Out Loud พอดแคสต์แก้เหงาเราอ่านให้ฟัง วันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปีเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติของไทยนะครับ หลายๆคนอาจจะทราบแต่ว่าอีกหลายคนก็ยังไม่ทราบ ทำไมต้องเป็นวันนี้ สิบแปด สิงหาคมมีที่มาและมาด้วยความภาคภูมิใจอย่างที่สุดของชาวสยามประเทศ ถ้าพร้อมแล้วมาเดินทางผ่านอุโมงค์เวลาไปดูกันครับ เรื่องทั้งหมดนั้นเกิดเช้าวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ณ บ้านว่ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท้องฟ้าด้านทิศตะวันออกนั้นเต็มไปด้วยเมฆฝนจนบดบังดวงอาทิตย์ ซึ่งต่อมายังมีฝนตกปรอยๆ ราวกับว่าจะตอกย้ำบางอย่าง สิ่งนี้กำลังสั่นคลอนความหวังในการรอชมปรากฏการณ์ธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ที่นักดาราศาสตร์และผู้สนใจกลุ่มหนึ่ง ดันด้นบากบั่นเพื่อมารอชมให้เห็นกับตาในสถานที่ที่ได้รับการคาดการณ์ว่าจะมองเห็นสุริยุปราคาได้ชัดเจน ฝนและเมฆเป็นสิ่งสุดท้ายที่ทุกคนต้องการเห็นในขณะนี้ จนเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาที สัญญาณที่ดีก็เริ่มปรากฏครับ เมื่อหมู่เมฆจางลงราวกับว่าเปิดม่านการแสดง เผยให้เห็นดวงอาทิตย์อันเป็นสิ่งที่ทุกคนเฝ้ารอชม เมื่อเวลาผ่านไป และแล้วฉากแห่งประวัติศาสตร์ในวงการดาราศาสตร์ก็ค่อยๆเริ่มขึ้น เมื่อดวงอาทิตย์นั้นค่อยๆถูกความมืดเคลื่อนเข้ามาบดบัง พร้อมๆกับที่บรรยากาศในตอนใกล้เที่ยงนั้น ค่อยๆกลับกลายเป็นโพลเพลท้องฟ้ามีสีม่วงอมน้ำเงิน จนเมื่อดวงอาทิตย์ถูกความมืดกลืนกินไปจนหมด มืดจนแทบมองไม่เห็นคนที่ยืนอยู่ใกล้กัน แต่ว่ากลับเห็นดวงดาวบนท้องฟ้า อากาศเย็นลงและเสียงสัตว์โดยรอบร้องกังวาน ช่วงเวลาที่ราตรีซ้อนทับกับทิวาบังเกิดขึ้นแล้วครับ เงามืดซ้อนทับดวงอาทิตย์อยู่ระยะหนึ่ง ต่อมาจึงเกิดรัศมีส่องสว่างของดวงอาทิตย์ฉายแสงออกมาหลังเงามืด ราวกับว่าเป็นการแสดงพลังของดาวฤกษ์อันยิ่งใหญ่แห่งระบบสุริยะจักรวาลที่ไม่ยอมจำนนต่อความมืดที่บังอาจเข้ามาผิดกาลเวลา พร้อมทั้งยังมีลำแสงพุ่งออกมาอีกหลายลำ และอย่างที่เล่าไปครับ รวมกับฉากของการแสดง เงามืดค่อยๆถอยตัวออกจากดวงอาทิตย์เหมือนกับจะยอมจบบทบาทของตนเอง แสงจากดวงอาทิตย์เริ่มฉายออกมาอีกครั้ง พร้อมกับเสียงไก่ขัน คณะนักดาราศาสตร์บางท่านก้มลงมองนาฬิกา ใกล้เที่ยงวันแล้ว นี่คือสุริยุปราคาแบบเต็มดวง แบบเดียวกับที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้เคยทอดพระเนตรมาแล้ว เมื่อวันที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าว สุริยุปราคาปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยสิบเอ็ด นี้เหล่านักดาราศาสตร์ตะวันตกได้คำนวณและคาดการณ์ไว้แล้ว แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาเหล่านั้นประหลาดใจก็คือ การที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเองก็ทรงทำได้เช่นเดียวกัน โดยพระองค์ระบุเวลาในการเกิดและสถานที่ที่จะมองเห็นปรากฏการณ์นี้ได้เหมาะสมและชัดเจนที่สุด คือที่บ้านว่ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมทั้งจัดสถานที่ไว้เพื่อรองรับเหล่านักดาราศาสตร์ชาวต่างชาติที่สนใจมาร่วมศึกษาปรากฏการณ์นี้ร่วมกับพระองค์ด้วย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงคำนวณเวลาการเกิดสุริยุปราคาไว้อย่างแม่นยำและปรากฏชัดเป็นประจักษ์แก่สายตาจนทำให้พระองค์เป็นที่ยอมรับในหมู่นักดาราศาสตร์ชาวตะวันตกครับ ซึ่งความสำเร็จในครั้งนี้นั้นเกิดจากพระวิริยะอุตสาหะส่วนพระองค์ในการศึกษาหาความรู้ด้านดาราศาสตร์จากยุโรปเพื่อให้เกิดความรู้ในการคำนวณซึ่งมีความจำเป็นในการคาดการณ์ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์พร้อมกันนี้พระองค์ยังผนวกความรู้ดาราศาสตร์ของไทยและมอญที่พระองค์ได้ศึกษามาใช้ประกอบด้วยครับนับเป็นพระปรีชาสามารถด้านวิทยาศาสตร์ของกษัตริย์ไทยที่เราชาวไทยนั้นควรจะภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของพระมหากษัตริย์ไทยในวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นั้นเป็นที่จดจำมาตลอดจนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเป็นในวาระเฉลิมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ สองร้อย ปี สมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยจึงเสนอเทิดทูนให้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยและให้วันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปีนั้นเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติด้วยครับดังนั้นในเดือนสิงหาคมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสถานศึกษาต่างๆก็มักจะจัดเทศกาลเพื่อเฉลิมฉลองและรำลึกถึงพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแต่มีสิ่งที่ทีมงานอยากจะฝากให้ผู้ฟังได้เห็นเพิ่มเติมก็คือแบบอย่างที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงแสดงให้เห็นว่าหากมีความพยายามความวิริยะอุตสาหะมากพอเราย่อมเอาชนะความไม่รู้ได้โลกนี้ยังมีสิ่งที่เราไม่รู้อีกหลายอย่างและนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายก็ศึกษาค้นคว้าหาข้อเท็จจริงเพื่อจะเรียนรู้และทำความเข้าใจกับทุกๆสิ่งรอบตัวครับ วิทยาศาสตร์ไม่ใช่แค่เรื่องของสมการยากๆสูตรเคมีหรือตัวเลขหรือว่าคนที่ไม่ถนัดสื่อสารกับชาวโลกวิทยาศาสตร์นั้นเป็นสิ่งที่อยู่ล้อมรอบตัวเราเป็นเรื่องของเหตุและผลการสังเกตและการหาคำตอบจากการทดลองพิสูจน์ทุกคนนั้นเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้เหมือนที่พระมหากษัตริย์ไทยก็ทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์และชาวบ้านธรรมดาก็เป็นได้เช่นกันครับจนเกิดเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่มีภูมิความรู้เกี่ยวกับท้องถิ่นของตนเองอยู่ไม่น้อยสั่งสมเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นได้อย่างน่าทึ่งเช่นเดียวกันครับ ทีมงานนั้นเชื่อว่าวิทยาศาสตร์นั้นเป็นวัฒนธรรมทางความคิดที่เรานั้นสามารถปลูกฝังและฝึกฝนได้ดังนั้นเรามาทำทุกวันให้เป็นวันวิทยาศาสตร์กันได้เลยนะครับ จาก เอ็น เอส เอ็ม Science Magazine สื่อเพื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชน